ไทยลีก 2 ได้ทีมเลื่อนขึ้นชั้นไทยลีก 1 แล้ว นั่นก็คือนครราชสีมามาสด้า FC และอีกทีมคือหนองบัวพิชยะ FC ได้สิทธิ์เลื่อนชั้นโดยอัตโนมัติ และทีมอันดับ 3 ถึงอันดับ 6 ของศึกไทยลีก 2 ต้องไปเพลย์ออฟกัน เรามาส่องความพร้อม ของทีมที่จะได้เข้ามาเพลย์ออฟ ว่าเป็นสนามไหนบ้าง และเป็นทีมอะไรบ้าง และข่าวอัปเดตเกี่ยวกับวงการฟุตบอลไทย ติดตามรับชมได้ในช่อง NIRUN ballthai ก่อนรับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่อง NIRUN ballthai ด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาตรวจดูสนามของเหล่าบรรดาสโมสรไทยลีก 2 ที่ใกล้จะเลื่อนชั้นขึ้นสู่ไทยลีก 1 ว่าจะมีสโมสรและสนามไหนกันบ้าง กฎของการเลื่อนชั้นไทยลีก 2 ขึ้นไทยลีก 1 ทีมอันดับที่ 1 และอันดับที่ 2 จะได้เลื่อนชั้นโดยอัตโนมัติ และทีมอันดับที่ 3 ถึงอันดับที่ 6 ต้องไปเพลย์ออฟกันเพื่อหาทีมขึ้นสู่ไทยลีก 1 เป็นทีมที่ 3 โควต้าสุดท้าย เรามาเริ่มสนามแรกกันอย่างสนามของสโมสร นครราชสีมามาสด้า FC หรือสวาทแคทชื่อสนามคือศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา 5 ธันวาคม 2550 สถานที่ตั้งของสนามคือตำบลปรุใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัด นครราชสีมา ความจุของสนามมีประมาณ 25,000 ที่นั่ง เปิดใช้งานเมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม 2550 งบประมาณการก่อสร้าง 2,000 ล้านบาท และเคยจัดการแข่งขันกีฬาซีเกม 2007 มาแล้ว ปัจจุบันเป็นรังเหย้าของทีมสโมสรสวาทแคททีมแชมป์ไทยลีก 2 ฤดูกาล 2023 ถึง 2024 ฤดูกาลหน้า จะได้โลดแล่นบนไทยลีก 1 อีกครั้ง 100%ส่วนสโมสรที่ 2 คือสโมสรหนองบัวพิชยะ FC ฉายาพญาไก่ชน ชื่อสนามพิชยะสเตเดียม เป็นสนามบอลแบบสเตเดียม เอกชนแห่งแรกในภาคอีสานตอนบน เปิดใช้งานเมื่อวันที่ 25 ตุลา 2563 ในเกมเปิดบ้านสนามครั้งแรก หนองบัวพิชยะเจอกับชัยนาทฮอร์นบิลในศึก M150 แชมเปี้ยนชิพปี 2020 ถึง 2021 สถานที่ตั้งของสนามอยู่ที่อำเภอเมืองหนองบัวลำพู จังหวัดหนองบัวลำพู ความจุของสนามมีอยู่ประมาณ 6,000 ที่นั่ง โทนสีของสนามคือสีชมพูและน้ำเงิน ฤดูกาล 2023 ถึง 2024 แข่งไป 33 นัด อยู่อันดับที่ 2 ของตาราง สโมสรที่ 3 คือสโมสรระยอง FC ฉายามานินมังกร ชื่อสนามกีฬาที่ใช้คือสนามกีฬากลางจังหวัดระยอง ความจุของสนามอยู่ที่ประมาณ 7,500 ที่นั่ง ที่ตั้งอยู่อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง เป็นสนามอเนกประสงค์สนามแห่งนี้อยู่ภายใต้ความรับผิดชอบของอบจ.ระยอง โทนสีสนามคือขาวฟ้าอ่อน ฤดูกาล 2023 ถึง 2024 แข่งไป 33 นัดมี 59 แต้มอยู่อันดับที่ 3 และสโมสรที่ 4 คือ สโมสรนครศรียูไนเต็ดฉายามังกรแดนใต้ เป็นสนามที่อยู่ภายใต้ความรับผิดชอบของอบจ.นครศรีธรรมราช ความจุของสนามก่อนที่ยังไม่ได้ติดเก้าอี้ มีความจุอยู่ที่ 5,030 ที่นั่ง ปัจจุบันได้มีการติดเก้าอี้จำนวนที่นั่งได้ลดลงเหลือแค่เพียง 3,030 ที่นั่ง ปัจจุบันการแข่งขันในฤดูกาล 2023 ถึง 2024 แข่งไป 33 นัดอยู่อันดับที่ 4 มี 59 คะแนน ยังมีลุ้นเลื่อนชั้นสู่ไทยลีก 1 ในการเข้าไปเพลย์ออฟกับทีมอื่นๆนะครับ ส่วนสโมสรต่อไปคือสโมสรเชียงใหม่ FC ฉายาพยัคฆ์ล้านนา สโมสรเชียงใหม่ FC ก่อตั้งเมื่อปีค.ศ. 1999 สนามที่ใช้ปัจจุบันคือสนามกีฬากลางเทศบาลนครเชียงใหม่ มีความจุประมาณ 5,000 ที่นั่ง ปัจจุบันในการแข่งขันในฤดูกาล 2023 ถึง 2024 แข่งไป 33 นัดมี 58 คะแนน อยู่ที่อันดับที่ 5 ของตาราง และสโมสรสุดท้ายคือสโมสรอยุธยายูไนเต็ด ฉายานักรบอยุธยา ก่อตั้งสโมสรเมื่อปี 2007 ส่งลงในการแข่งขันสโมสรครั้งแรกใช้ชื่อเทศบาลเมืองเสนา ในปี 2016 ได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นสโมสรอยุธยายูไนเต็ด ชื่อสนามสนามกีฬาจังหวัดอยุธยาความจุ 5,007 ที่นั่ง ฤดูกาล 2023 ถึง 2024 แข่งไป 33 นัดมี 54 คะแนนอยู่ในอันดับที่ 6 ของตาราง แต่ทีมอื่นที่ยังมีโอกาสลุ้นเข้าไปเพลย์ออฟอันดับ 3 ถึงอันดับที่ 6 นี้ก็ยังมีลำปาง FC แข่งไป 33 นัดมี 53 คะแนน และทีมอันดับ 8 อย่างพัทยายูไนเต็ดก็มีลุ้นอยู่ แข่งไป 33 นัดมี 52 คะแนน ต่อไปเรามาดูอัปเดตข่าวทีมท้ายตารางของศึกรีโวไทยลีกนะครับ ว่าทีมไหนจะมีโอกาสเสี่ยงในการตกชั้นสูงที่สุดนะครับ เรามาดูที่อันดับที่ 16 ครับ อันดับสุดท้ายของตารางคือทีมตราด FC ครับขณะนี้มีอยู่แค่ 22 คะแนน และอันดับ 15 คือทีมโปลิศเทโรครับ มีอยู่แค่ 24 คะแนน 2 ทีมนี้น่าจะเป็นทีมเต็งตกชั้นแน่นอนนะครับ และอีกทีมคือทีมอุทัยธานี FC นะครับ มีแค่เพียง 26 คะแนน แต่ก็ยังมีพวก ขอนแก่น พีทีชลบุรีพวกนี้ยังแต้มหนีกันแค่ แต้ม2แต้มเองนะครับ และปิดท้ายเรามาคุยเรื่องทีมชาติไทย U23 และทีมชาติไทยชุดใหญ่กันนะครับ มาทัศดะ อิชิอิโค้ชใหญ่ของทีมชาติไทยชุดใหญ่ ได้ฝาก 3 เรื่องให้กับนักฟุตบอล U23 ไปพัฒนาต่อนะครับอิชิอิได้กล่าวว่าสิ่งสำคัญที่อิชิอิได้ฝากไว้ให้กับแข้ง U23 ก่อนที่จะแยกย้ายกลับสู่สโมสร คือเรื่องของความเร็ว 3 อย่าง ที่อยากให้พัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อที่จะเป็นส่วนสำคัญในการท้าชนชาติระดับเอเชีย เรื่องที่ 1 คือความเร็วในด้านร่างกาย และเรื่องที่ 2 คือความเร็วในด้านแท็กติก เรื่องที่ 3 คือเรื่องความเร็วในด้านความคิดเร็วทำเร็ว โดยอิชิอิได้กล่าวกับนักเตะทุกคนในทีมว่าทุกคนได้เห็นแล้วว่าการต่อสู้ในระดับเอเชีย ระดับหัวแถวของเอเชียแต่ละทีมเป็นอย่างไร หลังจากนี้ต้องกลับไปพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องทำงานให้หนักต่อไป ทุกคนมีโอกาสที่จะอยู่ในข่ายของนักเตะทีมชาติไทยชุดใหญ่ต่อไปในอนาคต เพราะแน่นอนว่าผู้เล่นในช่วงอายุนี้จะเป็นส่วนสำคัญในการพาทีมชาติไทยไปสู่ฟุตบอลโลก ถึงอย่างไรก็ดี วงการฟุตบอลไทยก็ต้องก่อร่างสร้างฐานจากระดับสโมสรขึ้นมาก่อน ให้ลีกสโมสรมีความแข็งแรงแข็งแกร่ง มีความเป็นมืออาชีพที่สูง เล่นกันแบบมีระเบียบวินัย และมีสปิริต ส่วนของเรื่องทีมชาติก็ควรทำตารางการแข่งขันให้มันตรงกัน ให้มัน balance กัน ไม่ใช่สโมสรไปทาง ทีมชาติไปทางเหมือนอย่างก่อนในอดีต มันไม่มีประโยชน์ บอลไทยก็จะหยุดอยู่กับที่แบบนี้ไปเรื่อยๆ หากขาดการประสานงานและความจริงใจใส่ใจต่อวงการฟุตบอล แฟนบอลทุกคนรักทีมชาติไทยเหมือนกันหมด อยากให้ทีมชาติไทยประสบความสำเร็จ แต่เหนือสิ่งอื่นใดนั้นก็ต้องอยู่ที่ตัวนักเตะและทีมงานสตาฟที่เข้ามาทำหน้าที่ในทีมชาติไทยทุกชุด ให้เล่นเต็มความสามารถเล่นด้วยสปิริตเล่นด้วยความเป็นมืออาชีพ เรื่องวิธีการเล่น เรื่องแท็กติกในสนาม เรื่องสมรรถนะร่างกายของนักฟุตบอลไทย อย่างที่อิชิอิบอก มันต้องเพิ่ม speed ความเร็วขึ้นมากกว่านี้ ไม่ใช่ว่าเวลาบอลมาหา ยืนรอบอล เวลาได้บอลไม่รู้จะส่งไปให้ใคร นี่แหละ มันเลยทำให้ฟุตบอลไทยยังพัฒนาสู้ทีมชาติอื่นๆยังไม่ได้ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่าน ทุกคนที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ NIRUN ballthai ได้สรรหาคลิปดีๆทำคลิปดีๆ มาให้เพื่อนๆ ได้ติดตามรับชมกันในคลิปหน้าต่อๆไป วันนี้ขอสวัสดีและติดตามชมกันได้ใน NIRUN ballthai